บ้าอีก นี่ใครๆเขาแต่งงานมีลูกมีเมียมีผัวไปจนหมดแล้วนะแล้วแต่เธอเนี่ยจะครองความเป็นโสดถึงไหนฮะ หรือว่าจะเข็ด
เข็ดอะไรเธอพูดให้ดีนะ
ก็เรื่องผู้หญิงไง ผู้หญิงดีๆนะมันมีออกถมเถไป ไม่ไปเลือกไปเอานางบ้านนอกที่ไหนมาเป็นเมีย มันก็ต้องเสียใจช้ำใจแบบนี้นะโอกาสดีๆมีมาให้เลือกเธอก็ไม่ยอมเลือก
วันนา
ไม่แม่นะที่ใหญ่นะแม่นะเขากำลังมีความสุขกันอยู่นะ แต่วันนาก็เหมือนกันพวกขอร้องเลยอย่างนะเรื่องของคนอื่นนั่นแหละอย่าเกี่ยวได้ไหม
ไป
วันนี้มนต์ได้พร พี่ว่าเราไปเล่นที่อื่นกันดีกว่าไหม
ไม่เอาอยากฟังเนี่ยคุยกัน
ผู้ใหญ่ก็คุยกันนะสิเราถึงต้องไปเล่นที่อื่นน่ะ
ก็ไม่เอาอ่ะ
เดี๋ยวพี่ก้าวเลี้ยงไอติมด้วยเอาไหม
ไม่เอา ดีๆผมอยากกินไอติม
นี่วราธรจะกินจะอยู่อะไรระวังหน่อยนะขี้โลกอยู่ด้วย รู้ไหม
แล้วก้าวอีดูแลอยู่นะ
เดี๋ยวก็ท้อง
ไปก็ไป
วันวิมล นั่งเกาะกระติกอยู่นั่นแหละไปตามไปดูน้องสิไป
ปากเลอะหมดแล้ว อิ่มแล้วเหรอครับ อิ่มแล้วครับ เอ๊ะ นี่สร้อยของคุณยายนี่พี่จำได้นะ คุณยายให้เธอตั้งแต่เมื่อไหร่อ่ะ
ใครบอกพี่รัดเก้าคะ พี่รัดเก้าโมเมไม่ใช่ของคุณย่าสักหน่อย โอ๊ยปวดท้อง ปวดท้องอ่ะไม่มองพี่แย่พี่วันไม่มองพี่แย่
อะไรนี่เป็นไรไปอีกเนี่ยปวดท้องเหรอ
ก็ ไอติมมันสกปรกอ่ะ กินเข้าไปแล้วปวดท้องเลย เอาปวดท้อง
อะไรเนี่ย งั้นกลับก็กลับไป คิดเงินได้ค่ะ
ปวดท้อง ปวดท้อง ปวดท้อง
กิน ไม่ขี้เหนียวให้กินแต่ก๋วยเตี๋ยว
ปวดท้อง
มาก็
อ้าว
อ้าว
เป็นอะไร
มาลูกดูหลานนี่เป็นอะไรวะ ทำไมอ่ะ
โอ้เขาปวดท้องค่ะปวดผิดเลยเหรอ
อ้าว แล้วจะไปกินอะไรมา
ไปทำอะไรมาถึงปวดท้องฮะ
ก็กินไอติมหลงบอกอะไรปวดท้องเจะกลับบ้านเจะกลับบ้าน
เอาพี่หมดเยอะไป
แหกปากสิเอาบ้านเขา
มาก
นี่ พรกับวรรณาพาลูกกลับไปก่อนดีกว่านี่เดี๋ยวเกิดเป็นอะไรไปกันใหญ่ไป
อุ้ยตายแล้ว
พาลูกไปแม่พาลูกกลับ
ไปไปไป
มาไป
ไอ้อ้วนก็กินอยู่นั่นน่ะล่างลากงอกเลยไปพาลูกกลับบ้าน ไป
ปวดหัว
ไปค่อยๆลุกขึ้นไปก่อน เออ
ยุ่งจริงๆ
กล้าว่าแกล้งแง่ๆเลยอ่ะมีอย่างที่ไหนเพิ่งกินไอติมเข้าไปนิดเดียวเองนะคะ
เหรอ
วันวิมลนี้เขาไม่น่ารักเลยนะเนี่ยเหมือนแม่เขาไม่มีดี
นั่นสิคะสู้น้องพัชชาก็ไม่ได้น่ารักกว่าตั้งเยอะ
กูเองก็คิดถึงเขาอยู่เหมือนกัน
พี่พศไปไหนมาคะกลับมาจนป่านนี้อ่ะ
อะไรกันจ้างหงิดเชียววันนี้ พี่เพิ่งออกมาเนี่ยเป็นปกติอย่างนี้อยู่แล้วอ่ะเกล้าก็รู้
ก็ขอโทษค่ะแต่ก้าวอึดอัดใจมันตั้งแต่เช้าแล้วไม่รู้จะปรึกษาใครดี คือเรื่องมันซับซ้อนแล้วมันก็ไม่มีหลักฐานด้วยก้าวก็เลยคิดไปคิดมาคิดว่าควรจะปรึกษาใครสักคนหนึ่งก่อน
พูดอย่างกับเป็นนักสืบนะไหนลองว่ามาสิ
พี่พศดื่มน้ำก่อนไหมคะเดี๋ยวก้าวไปเอามาให้
เดี๋ยวก็ได้จ้ะก้าวพูดธุระมาเถอะ
พี่พศจำเรื่องที่พี่ไรขโมยสร้อยเพชรของคุณยายได้ไหมคะ
เรื่องนี้พี่เสียใจนะ น้องประชาไม่จะเป็นไงบ้างตอนนี้
แล้วพี่พศยังจำที่พี่ไรบอกพวกเราว่าณวันนามาที่บ้านคุณยายในวันเกิดเหตุ และณวันนาก็ยังหลอกให้พี่สุไรออกไปข้างนอกได้ไหมคะ
เกล้า ก็ได้เบาะแสอะไรมาเหรอ
ค่ะ คือวันนี้ ก้าวเห็นวันวิมลก็ใส่สร้อยเครื่องเพชรของคุณยายอะค่ะซึ่งก้าวก็จำได้แม่นเพราะคุณยายเคยเอามาอวดก้าวแล้วก็บอกว่าถ้าก้าวแต่งงานเนี่ยคุณยายก็จะให้
งั้นเหรอ ต้องเล่าให้คุณพ่อฟังนะเกล้า ไป ไปกับพี่
ค่ะ
ผมก็ไม่รู้จะพูดว่ายังไงนะ เอางี้แล้วกัน เดี๋ยวพ่อจะโทรศัพท์ไปถามน้าทันเขาก่อนนะ
ดีจัง ได้รู้อะไรเพิ่มขึ้น
<laughs> ขอบคุณทันนะฮะ
เพียงขอให้เป็นน้าวันนาเธอที่เป็นตัวการ
ครับ
เฮ้ยแม่ละกลุ้มใจซะจริง วันนี้เป็นอะไรกันก็ไม่รู้ ญาติของเรานี่มักมีพฤติกรรมอะไรแปลกๆนี่แม่ชักตามไม่ทันแล้วนะ
ถ้าเป็นที่น้องกล้าว่านะครับไม่รู้นะทันจะทำยังไงเหมือนกัน
โอ้ยเรื่องของผู้ใหญ่เขานะเธออย่ายุ่งเลย
นายยุไม่อยู่หรอครับ
ก็เห็นเขาว่าจะไปทำกิจกรรมอะไรของเขานั่นน่ะพ่อคนนี้ สงสัยอยากจะเป็นนักการเมืองละมั้ง กลับบ้านก็ตั้งตัวเป็น commentator วิจารณ์พวกนักการเมืองให้พ่อแม่ฟังทุกวัน
ก็ดีนะครับ
อืม